ชโยโดมมาแล้วปะ อ่ะมาแล้ว มีใครที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้อีกมีไหมคะ เดี๋ยวจะเริ่มสอนแล้วแล้วก็จะเช็คชื่ออีกรอบนึงนะคะสสินัน ตังสิมา มีอีกไหมคะ นอกจากชัยโยโดมศศินันตังสิมามีคนอื่นอีกไหม อ่ะถ้าไม่มีนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวจะเช็คอีกรอบนึงก่อนที่จะปล่อยนะคะสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่สี่และนะคะรางวัลความภาคภูมิใจ นะคะในการกรอกข้อมูลหน้าที่สี่ครูบอกไว้แล้วตั้งแต่แรกเลยว่านะคะข้อมูลที่ครูกำหนดจะต้องมีสามหน้าในห้าหน้านี้ที่นักเรียนเห็นขวามือนะคะจะต้องมีสามหน้าที่มี หน้าย่อยนะคะสามหน้าที่จะต้องมีหน้าย่อยเลยนะคะก็คือหน้าที่หนึ่งนะคะความถนัดและความสนใจอันนี้นะคะจะต้องมีหน้าย่อยหน้าที่สองคือรางวัลความภาคภูมิใจและหน้าที่สามก็คือรูปภาพหรือแกลเลอรี่นั่นเองนะคะส่วนผลการเรียนกับประวัติส่วนตัวจะมีหน้าย่อยหรือไม่มีก็ได้นะคะอ่าบางคนไม่มีหน้าย่อยมันก็จะไม่มีรูปสามเหลี่ยมข้างหน้าแบบนี้นะคะอันนี้คือไม่มีหน้าย่อยนะคะส่วนประวัติส่วนตัวเช่นกันบางคนมีหน้าย่อยก็ได้นะไม่ผิดนะคะแต่ครูก็ไม่ได้กำหนดแล้วแต่นักเรียนเลือกเองได้เลยนะคะแต่ที่กำหนดเลยนะคะก็คือหน้าที่สองหน้าที่สี่แล้วก็หน้าที่ห้า นะคะทีนี้ในส่วนรางวัลความภาคภูมิใจคือรางวัลอะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนมีการไปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นจะเป็นกิจกรรมภายในกิจกรรมภายนอกนะคะหรือนักเรียนไปแข่งเองโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะอย่างบางคนนะคะไปแข่งเกี่ยวกับกิจกรรมมารยาทนะคะที่เป็นของทางเขตหรือของจังหวัดอะไรพวกนี้ที่เขาจัดนะคะแล้วได้รางวัลมาซึ่งไม่เกี่ยวกับโรงเรียนก็ใช้ได้นะคะโดยนักเรียนจะต้องทำหน้าย่อย โดยนักเรียนจะต้องทำหน้าย่อยในแต่ละงานด้วยนะคะอ่ะอย่างเช่นไปกิจกรรมนะคะประกวดมารยาทก็จะต้องทำเป็นหน้า ย่อยซึ่งชื่อนะคะชื่อแต่ละหน้าที่นักเรียนจะตั้งนักเรียนสามารถตั้งได้ตามกิจกรรมที่นักเรียนเข้าร่วมหรืองานที่นักเรียนเข้าร่วม อ่ะกิจกรรมการประกวดมารยาทนะคะ เราก็เพิ่มหน้าย่อยเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่หัวข้อทุกหน้าด้วยอย่าลืมย้ำนะคะเพราะหลายๆคนชอบลืม ใส่หัวข้อทุกหน้าด้วยเพื่อให้รู้ว่าหน้านั้นคือกิจกรรมอะไรนะคะอ่ะลักษณะประมาณนี้นะคะใส่หัวข้อให้เรียบร้อยว่าหน้านี้มันคือหน้าอะไรแล้วเราค่อยใส่ข้อมูลของตัวเองซึ่งข้อมูลเป็นอะไรได้บ้าง นะคะหนึ่งโล่เกียรติบัตรนะคะหรือรูปภาพที่ได้เข้าร่วมนะคะแต่สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือเกียรติบัตรกับโล่นะคะหรือถ้านักเรียนไปแข่งขันกีฬา นะคะนักเรียนอาจจะมีเหรียญรางวัลหรือถ้วยรางวัลอ่ะก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วเราค่อยเอารูปภาพมาประกอบสมมตินะคะในรูปแรกนะคะรูปแรก อ่ะครูใส่เป็นไฟล์รูปภาพสมมติอันนี้เป็นเกียรติบัตรนะคะเดี๋ยวหาตัวอย่างเกียรติบัตรใน อัดลมแป๊บหนึ่ง อ๋อในได้แป๊บหนึ่งนะคะพูดผิด เกียรติบัตร วันนี้เน็ตต้องของนักเรียนในห้องช้าไหมลูก ช้าปะ เพราะว่าของครูค่อนข้างช้านะคะอ่ะสมมุติเป็นเกียรติบัตรอันนี้นะคะการประกวดมารยาทนะคะเราก็เอาเกียรติบัตรมาใส่แบบนี้ได้เลย อ่ะเอาเกียรติบัตรมาใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะเป็นรูปเกียรติบัตรนะคะส่วนข้างล่างเราอาจจะใส่เป็นรูปภาพกิจกรรมเพิ่มเติมเข้าไปซึ่งก็เป็นกิจกรรมในหัวข้อของการประกวดมารยาทอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะหรือบางคนบอกว่าเอ่อไปแข่งกีฬาอ่ะเราก็ทำหน้าย่อยนะคะกิจกรรม เอาในโรงเรียนก็ได้กิจกรรมกีฬาสีนะคะเราอยู่สีอะไรนะคะเราได้รางวัลอะไรอ่ะสมมุติตอนมต้นนะคะหรือตอนม สี่ นักเรียนอยู่สีอะไรครูก็เพิ่มหน้าย่อยไปสมมุติอยู่สีเขียว นะคะสีเขียวได้รางวัลอะไรแล้วก็เอารูปมาใส่นะคะอันนี้ก็ใส่หัวข้อไปนะคะกีฬาสีสีเขียวนะคะก็ใส่หัวข้อไป อันนี้ก็เหมือนกันนะคะกิจกรรมกีฬาสีอ่ะเราก็ใส่หัวข้อเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่แท็บให้เรียบร้อยนะคะส่วนในหน้าหลักนะคะในหน้าหลักใครอยากจะปล่อยเป็นแบงก์ก็คือเป็นพื้นที่ว่างก็ได้นะคะหรือใครที่จะเพิ่มเข้าไปเป็นปุ่มอ่ะสมมุติเรามีทั้งหมดสองหัวข้อตอนนี้นะคะนักเรียนจะเพิ่มเป็นปุ่มก็ได้นะคะในหน้าหลักหน้าหลักก็คือหน้ารางวัลความภาคภูมิใจ นะคะนักเรียนอาจจะใส่เป็นปุ่มนะคะอ่ะไปแทรกแล้วก็เพิ่มปุ่มก็ได้นะคะชื่ออะไรถ้านึกไม่ออกกดไปที่ลิงก์ก่อนนะคะกดไปที่ช่องลิงก์ข้างล่างก่อนแล้วก็เลือกนะคะเลื่อนหาซินะคะกิจกรรมแรกของเราอ่ะก็คือกิจกรรมประกวดมารยาทแล้วเราก็ทำการคัดลอกมานะคะชื่อปุ่ม แทรกนะคะอ่ะเราก็ได้แล้วปุ่มของกิจกรรมแรกของเรานะคะหน้าย่อยแรกของเรา นะคะหน้าย่อยหน้าที่สองของเรานะคะก็ไปที่ลิงก์แล้วก็หาหน้าก็คือกิจกรรมกีฬาสีนะคะเราก็ทำการคัดลอกข้อความคำว่ากิจกรรมกีฬาสีมาวางในชื่อปุ่ม นะคะแล้วก็กดแทรกอีกเหมือนกันนะคะแล้วก็ลากปุ่มที่สองขยับขึ้นไปข้างบนมันจะได้เป็นรูปแบบเดียวกันนะคะแบบนี้ก็ได้หรือใครอยากจะเปลี่ยนรูปแบบของปุ่มนะคะให้เป็นกรอบเฉยๆไม่ต้องเติมสีนะคะลักษณะนี้ก็ได้นะคะอ่ะก็มีสองหัวข้อสมมุตินะคะหรือถ้าเราเพิ่มหัวข้อเข้าไปนะคะอ่าหน้ากีฬาสีใช่ไหมครูเพิ่มสีเขียวนะคะปีตอนม ห้า เป็นสีชมพูสมมุตินะคะอ่ะแบบนี้นะคะตอนม หก ม หก ไม่ได้เข้าสีเนาะม หก เป็นสตาฟนะคะอ่ะม หก สมมุติเป็นสตาฟนะคะ อ่ะลักษณะก็ประมาณนี้นะคะกิจกรรมกีฬาสีนักเรียนได้โล่ได้รางวัลอะไรนะคะก็เอามาใส่ได้เลยนะคะส่วนในหน้าหลักนะคะในหน้าหลักเราก็ใส่เป็นปุ่มเหมือนกันก็ได้นะคะปุ่มนะคะเราไม่รู้ว่าชื่อหน้าเราชื่ออะไรเราก็ไปหาก่อนอ่าหน้าแรกสีเขียว แทรกนะคะแบบนี้นะคะให้ครบ สมมุตินะคะอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะหน้าไหนที่เราไม่รู้จะใส่อะไรแล้วเรามีหน้าย่อยเราสามารถใส่เป็นปุ่มได้นะคะหรือถ้าเป็นหน้าหลักเราจะเป็นแบงค์เป็นหน้าว่างเลยก็ได้นะคะครูไม่ว่านะคะหรือนะคะหน้าหลักของเราอาจจะเป็นนะคะกิจกรรมโดยรวมเอามาไว้ในหน้าหลักก็ได้เป็นรูปภาพกิจกรรมโดยรวมนั่นเอง นะคะซึ่งถ้าใครมีเป็นไฟล์เอาไฟล์มาใส่ได้นะบางคนอาจจะมีเป็นไฟล์เกียรติบัตรที่เป็น พี ดี เอฟ นะคะที่ทางโรงเรียนหรือทางหน่วยงานใดที่นักเรียนไปเข้าร่วมเขาส่งให้นะคะก็ export ไฟล์มาใส่ได้นะคะไม่ว่าจะดึงจาก Google Drive หรือว่าทำการอัปโหลดเข้ามานะคะก็ได้เหมือนกันนะคะหรือถ้าใครมีรูปภาพนะคะรูปภาพก็ดึงมาใส่ได้รูปภาพก็จะโชว์ง่ายหน่อย นะคะเพราะว่าไฟล์บางไฟล์มันถูกล็อกให้เป็นส่วนตัวต่อให้นักเรียนดึงมาใส่หน้าเว็บนะคะคนอื่นก็จะมองไม่เห็นคนอื่นที่ไม่ได้ใช้เมลแอดสตรีวิสามนะนะคะเขาจะมองไม่เห็นไฟล์นั้นจะเห็นแค่ว่ามันมีกล่องข้อความตรงนี้มันมีไฟล์อยู่แต่มันจะไม่โชว์ตัวอย่างให้ดูเวลาที่เรากดเข้าไปดูว่าไฟล์นั้นมันมีเนื้อหาว่ายังไงนะคะมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งว่าไฟล์นี้ยังไม่ถูกแชร์ให้เป็นสาธารณะนั่นเอง นะคะแต่ถ้าเป็นรูปภาพก็สามารถเข้าดูได้เลยนะคะโดยไม่ต้องขออนุญาตในการเข้าดูนั่นเองนะคะ อ่าข้อมูลหลักๆในหน้ารางวัลความภาคภูมิใจมีประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างของเพื่อนหนึ่งคนนะคะเมื่อวานตรวจ นะคะตรวจไล่ตรวจของแต่ละห้องนะคะโดยปกติแล้วครูจะตรวจวันพฤหัส นะคะโดยปกตินะแต่ว่านะคะสัปดาห์นี้ก็จะพยายามไล่ตรวจของทุกๆวันนะคะนักเรียนจะได้ดูการอัปเดตของตัวเองด้วยนะคะ อยู่ไหนไม่รู้หาก่อนนะ ทางบ้านสงสัยตรงไหนหรือตรงไหนไม่แน่ใจสอบถามได้เลยนะคะในห้องด้วยเช่นกันนะลูกสอบถามได้เลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นหน้าตัวอย่างของเพื่อนที่เขาทำเสร็จ ครบทุกหน้าแล้ว นะคะครบหมดเลยตั้งแต่หน้าโปรไฟล์จนถึงหน้าแกลเลอรี่นะคะก็จะเหลือแค่การเผยแพร่การตั้งค่าแล้วก็การทำ footer แค่นั้นนะคะเดี๋ยวเปิดหน้าตัวอย่างให้ดูแต่ว่าเน็ตครูช้ามากเลยวันนี้ อ่ะอันนี้นะคะให้ดูตั้งแต่หน้าโปรไฟล์แล้วกันนะคะสามหน้าเออสี่หน้าที่ครูให้ทำนะคะตั้งแต่หน้าโปรไฟล์จนถึงหน้ารางวัลความภาคภูมิใจ นะคะส่วนแกลเลอรี่เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้เป็นหน้าตัวอย่างนะคะหน้าโปรไฟล์นะคะซึ่งเพื่อนก็มีการใส่หัวข้อมาให้ในแต่ละส่วน นะคะใส่หัวข้อมาให้ในแต่ละส่วนอย่างเช่นโปรไฟล์นะคะโปรไฟล์ประวัติส่วนตัวนะคะข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้างข้อมูลของครอบครัวอ่าเลื่อนไปยาวๆนะคะส่วนข้อมูลอื่นๆนะคะความสามารถงานอดิเรกอะไรพวกนี้นะคะก็ทำเป็นรูปภาพแบบนี้มาให้ซึ่งรูปภาพเนี่ยเพื่อนเขาไปทำใน Canva นะคะไปตกแต่งใน Canva แล้วก็ตัดมานะคะตัดแบ่งมาหรือบางคนนะคะถ้ามีไฟล์ที่เป็น portfolio ของเราอยู่แล้วเราก็สามารถเอามาใส่ได้เลยครูบอกแล้วนะไม่ได้บังคับว่าจะต้องพิมพ์อย่างเดียวนะคะหรือไม่จำเป็นจะต้องทำหัวข้อแบบเพื่อนนักเรียนสามารถเอารูปหน้าโปรไฟล์ที่เราทำใน Photoshop นะคะเทอมที่แล้วมาแปะเป็นรูปเดียวได้เลยหน้าโปรไฟล์แค่นั้นก็คือเสร็จเลยนะคะก็เอามาใส่ได้อ่ะอันนี้เป็นหน้าแรกนะคะหน้าประวัติส่วนตัวต่อมานะคะผลงานนะคะผลงานก็มีหัวข้อนะคะซึ่งหัวข้อถ้าไม่ใส่เป็นปุ่มเหมือนที่ครู ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ใส่เป็นข้อมูลแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นการพิมพ์เฉยๆนะคะเหมือนกับพิมพ์หัวข้อเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าเราลากคลุมทั้งหมดแล้วคลิกแทรกลิงก์นั่นเองนะคะคลิกไปที่แทรกลิงก์ไอสัญลักษณ์ที่เป็นรูปวงรีแล้วก็มีขีดตรงกลางนะคะจากนั้นเราก็ไปเลือกหน้าที่มันมีมาให้นะคะที่เราสร้างไว้นะคะอ่ะก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างด้านจิตอาสาเพื่อนเขาทำอะไรนะคะก็เอารูปภาพมาใส่กิจกรรมโรงเรียนนะคะที่เป็นจิตอาสาได้ทำอะไรทุกคนได้ทำอยู่แล้วแหละนะคะตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม ห้า นะคะซึ่งม หก ก็ไม่รู้ว่าแนวทางการทำของนักเรียนเป็นยังไงนะคะแต่ว่าถ้าเรามีภาพอยู่แล้วอ่ะเราก็เอามาลงแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าด้านวิทยาศาสตร์นักเรียนได้ไปค่ายวิทยาศาสตร์นะหรือกิจกรรมวันวิทย์นะคะอันนี้ที่เพื่อนเขาสนใจอย่างที่บอกความสนใจไม่จำเป็นจะต้องเป็นกิจกรรมข้างนอกหรือการเล่นเกมการฟังเพลงก็ได้อะไรก็ได้ที่เราชอบถ้าสมมติบางคนบอกว่าไปแข่งศิลปะหัตถกรรมคุณครูให้ไปแข่งเรื่องตัดต่อวิดีโอนะคะถ้ามันไม่ใช่ว่าครูบังคับให้ไปหรือครูขอร้องอ้อนวอนให้ไปนักเรียนอาสาไปเองเพราะนักเรียนถนัดด้านนี้นักเรียนก็สามารถเอาข้อมูลนั้นมาลงในความถนัดความสนใจหรือผลงานก็ได้นะคะอ่าหน้าที่สามผลการเรียนนะคะผลการเรียนครูบอกแล้วว่าไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าย่อยนะคะแต่เพื่อนเขาทำหน้าย่อยมาให้ก็ไม่ผิดนะคะอาจจะเป็นหน้าว่างก็ได้นะคะแต่เพื่อนก็ใส่รูปภาพมานะคะแล้วก็ระดับชั้นอันนี้เป็น หน้าย่อยที่เพื่อนเพิ่มเข้ามานะคะเป็นของระดับชั้นม.ปลาย นะคะอ่ะมีอะไรบ้างนะคะก็ใส่ข้อมูลมาซึ่งเพื่อนเนี่ยไม่ได้ใส่เป็นรูปภาพมาบางคนแคปหน้าจอที่เป็นผลการเรียนที่ได้จากเว็บไซต์ของโรงเรียนมาเลยก็ได้นะคะเรียงต่อๆกันได้เลยซึ่งห้องเราครูเข้าไปดูก็มีคนที่ทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะทำได้นะคะทำได้นะในหน้าผลการเรียนนะคะที่เอารูปภาพนะคะเดี๋ยวหาถ้าหาเจอเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะแต่ของเพื่อนเนี่ยใช้วิธีการพิมพ์นะคะส่วนอันอื่นก็แทรกรูปมาซึ่งรูปจริงๆไม่จำเป็นก็ได้เราพิมพ์อย่างเดียวก็ได้นะคะเนี่ยนะคะผลการเรียนได้เท่าไหร่นะคะซึ่งอันนี้ข้อมูลเพื่อนอาจจะยังใส่ไม่ครบนะคะแต่ว่าใส่มาเท่าที่หาได้นะตอนนั้นก่อนครูก็ให้คะแนนแหละนะคะไม่ถูกหักคะแนนและถือว่ามีการอัปเดตข้อมูลนะคะก็ใส่เข้ามาได้ อ่าต่อมาค่ะหน้ารางวัลความภาคภูมิใจนะคะอย่างที่บอกจะต้องมีหน้าย่อยด้วยนะคะซึ่งหน้าย่อยถ้าสังเกตเพื่อนเขาใส่ลิงก์มาให้แค่อันเดียวนะคะอันไหนที่ใส่ลิงก์มันจะมีขีดเส้นใต้นะคะอันไหนที่ไม่ใส่ลิงก์ก็จะไม่มีขีดเส้นใต้นะคะรางวัลความภาคภูมิใจเพื่อนไปได้รางวัลอะไรมาบ้าง นะคะอ่าด้านกฎหมายเขาได้รางวัลอะไรมาเขาก็ใส่ข้อมูลมานะคะรูปยังไม่ขึ้นวันนี้เน็ตครูช้ามากๆ ของนักเรียนใช้สายแลนน่าจะเร็วกว่าของครูนะคะอ่ะโอเคเนี่ยยังได้เกียรติบัตรนะคะก็เอามาใส่นะคะด้านคุณธรรมจริยธรรมมีไหมนะคะรางวัลเชิดชูเกียรติเราเคยได้ไหม นะคะกิจกรรมวันภาษาไทยได้เข้าร่วมแล้วได้กิจกรรมเอ่อได้เกียรติบัตรไหมนะคะวันวิทยาศาสตร์นะคะเข้าร่วมแล้วเคยได้ตุ๊กตาได้ของรางวัลอะไรจากกิจกรรมนั้นไหมก็เอามาใส่ได้นะคะอ่ะลักษณะประมาณนี้นะคะด้านยูโดนะคะมีเหรียญรางวัลไหมนะคะด้านกีฬาที่นักเรียนเข้าร่วมนะคะเกี่ยวกับรางวัลความภาคภูมิใจเราก็เอามาใส่ได้เลย นะคะอ่ะส่วนหน้ารูปภาพนะคะก็ให้ดูคร่าวๆรูปภาพครูบอกแล้วถ้าใครอยากจะทำไปก่อนนะคะบอกแล้วว่าจะต้องมีหน้าย่อยแต่นักเรียนจะใส่รูปอะไรมาก็ได้รูปในโรงเรียนรูปข้างนอกก็ได้แต่ว่า ทำเป็นหน้าย่อยให้ด้วยว่ากิจกรรมที่นักเรียนลงในแต่ละอันคืออะไรนะคะสมมุติเป็นกิจกรรมในโรงเรียนอ่ะเพื่อนก็ใส่รูปกิจกรรมในโรงเรียนเข้ามานะคะหรือนักเรียนอาจจะใส่เป็นรูปที่ตัวเองถ่ายเล่นกับเพื่อนในโรงเรียนก็ได้เหมือนกันนะคะทำเป็นคล้ายๆกับอัลบั้มนะคะหรือการแข่งขันกีฬาสีนะคะหรือกิจกรรมภายนอกอ่ะก็แล้วแต่ใครที่จะ ตั้งค่าหน้าหรือตั้งชื่อหน้าว่ายังไงนะคะอ่ะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้มีใครสอบถามเพิ่มเติมมีไหมคะเกี่ยวกับงานของวันนี้ วันนี้สิ่งที่จะดูเพิ่มนะคะก็คือในส่วนของรางวัลความภาคภูมิใจหน้าแกลเลอรี่ยังไม่ได้ดูแต่ถ้าทำมาก่อนก็จะลงคะแนนไว้ให้ก่อนนั่นเองนะคะ มีไหมเอ่ยมีใครจะสอบถามเพิ่มเติมมีไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะเดี๋ยวขอเช็คชื่อย้อนอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ทำงานนะคะภาสกร ภาสกร โอเค เมธาวดี เมธาวดีมาหรือยังคะ ราศีการมาหรือยังลูกราศีการ ชลดาธนันชนก ธีรดา ธีรดา ธีรดามาไหม สิริรัตน์มาหรือยังคะ สิริรัตน์มายัง โอเคค่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ อันนี้มาครบ ขาดเมธาวดีคนเดียวเมธาวดีอยู่ในนี้ไหมลูก
ไม่แนวดีกำลังมา
กำลังมาหมายถึงกำลังมาโรงเรียนเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะโอเค ในห้องนะคะในห้องถ้าทำเสร็จแล้วหรืออยากออกจากมีตออกได้เลยนะคะแต่ว่าอัปเดตงานของตัวเองต่อไปให้เรียบร้อยนะคะถ้าอัปเดตเสร็จแล้วก็ free time ได้เลยส่วนคนที่อยู่ทางบ้านนะคะถ้านักเรียนคิดว่าไม่มีคำถามแล้วออกไปสามารถทำเองได้เลยนักเรียนก็สามารถออกจากมีตไปทำงานของตัวเองได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆนะคะจะเข้าไปเช็คแต่ว่าเบื้องต้นในคาบนี้ นะคะจนถึงคาบสองนะคะจนหมดคาบสองครูก็จะทยอยเข้าไปเช็คเรื่อยๆนะคะถ้าใครอัปเดตอะไรมาก็จะเพิ่มคะแนนให้นั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เคลียร์งานของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะหน้าเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำนะคะเข้าไปทำให้เรียบร้อยนะ อ่ะออกได้เลยนะคะสวัสดีค่ะใครที่ไม่มีคำถามส่วนคนที่คำถามก็อยู่ได้เลยถามได้เลยนะลูก มีอะไรสอบถามได้เลย